สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ พาไปกินบุฟเฟ่ต์กุ้งย่างหมูกระทะกันค่ะ ร้านนี้อร่อยมากๆ คุ้มค่าราคามากๆ ที่สำคัญวันนี้ฟรีจ้ะฟรี เพื่อนพามา เพื่อนเลี้ยง เพื่อนจ่ายตังค์ป้าก็เลยฟรีจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่มาก แต่ทำไมโทรศัพท์ถ่ายมาแล้วได้ตัวเล็กก็ไม่รู้นะ สงสัยมักน้อย เขาจะมีน้ำไว้ให้ลวกเสร็จในนี้ พวกอาหารที่ทำสำเร็จแล้วก็มีนะคะ เฟรนช์วัว เอ้ย เฟรนช์ฟราย กุ้งพันอ้อย ขาหมู อาหารต่างๆ อย่างนี้เรามีครบ มีครบเลยนะคะ เฉินหลง กุ้งย่าง ซอยนวมินทร์ 57 ค่ะ ร้านนี้ประจำ ไข่เยี่ยวม้าก็ต้องประจำ เพราะว่าอร่อยทุกอย่าง อันนี้อร่อยทุกอย่าง การันตีได้เลย สปาเกตตี้ก็มี ทุกสิ่งอย่างไม่มีอันไหนที่ไม่อร่อย กินมาทุกร้านหมูกระทะก็มีที่นี่แหละค่ะ ที่คุ้มค่าแล้วก็อร่อยทุกอย่าง ซุปแล้วก็มี นี่ข้าวผัดก็มี น้ำซุปเราก็ตักเอา เขาจะทำถ้วยๆไว้ให้แล้ว อันนี้ไม่แน่ใจอะไร ปลาปิ้งปลาเผาก็มีนะจ๊ะ ทุกอย่างจ่ายตังค์ครั้งเดียวกินฟรี ของหวานนี่ขอบอกเลย สุดยอดมากๆ ละลายในปาก ละลายในปากเลย อร่อยมาก พลาดไม่ได้ ที่คว่ำๆไว้นี่คืออาหารยังไม่มานะคะ เราใจร้อนเราก็มาก่อนเขาหน่อยนึง พวกนี้อร่อยทุกอย่าง หม้อแกงนี่ก็ละลายในปากเหมือนของเพชรบุรีเลย อร่อยมาก เรามาเติมกันด้วยของหนักๆก่อน ปิ้งไปย่างไป ต้มไป พวกหอยอะไรอย่างนี้ที่ต้องลวกเราก็ลวกมาแล้ว ลวกแล้วก็เอามาวาง มีหอยนางรมด้วย หอยนางรม พวกนี้จะลวกมาแล้ว แล้วก็มีอาหารที่ก็ปรุงสำเร็จแล้ว มันอร่อยเราไม่ต้องทำ อันนี้เขาเรียกว่า เหมือนมีบุญน่ะเนาะ ผักก็เยอะแยะถ้าจะกิน มีผักให้ผักผลไม้มีครบ มาที่เดียวจบที่เดียวเลย100 กว่าบาทนะราคา พุงแตกไส้แตกกันไปเลยจ้า อันนี้ก็เขาก็ลวกหอย ค่อยๆทยอยมาทยอยมาไม่ต้องรีบค่ะ กินได้ถึง4 ทุ่ม มาตั้งแต่4 โมง5 โมงนี่กินยัน4 ทุ่มเขาก็ไม่ว่า แค่ก็มองเดินผ่านมองเดินผ่านมอง น้ำจิ้มเราก็ไม่ต้องตักเขาตักไว้ให้แล้ว นี่แผนกของหวานที่เป็นลอดช่องเป็นของหวานที่ต้องใส่น้ำแข็งอ่ะเขาจะคอยปัดเป่าแมลงวันไว้ให้ตลอดไม่ให้มี ปกติมันก็ไม่มีอยู่แล้วแหละ แต่เพื่อความชัวร์เขาก็จะคอยปัดไว้ให้ เลือกได้เลยนะคะ ตามใจชอบ ชอบหวานมากหวานน้อยสีสัน ครบทุกสิ่งอย่างมีแห้วด้วย สมหวังอ่ะเนาะมีน้ำเชื่อมมีกะทิใครอยากใครเป็นเบาหวานก็พรุ่งนี้ลดเอา แล้วก็มีไอติมที่ขาดไม่ได้เลยไอติมเนี่ยอร่อยมากๆ อร่อยมากจริงๆ ขาดไม่ได้ ผลไม้เยอะมีทั้งดองและผลไม้สด ปกติจะมีสับปะรดด้วยนะ แต่วันนี้สับปะรดไม่ได้มีเขาไม่ได้เอามาลงบราวนี่จ้าบราวนี่ ทุกสิ่งอย่างอร่อยหมด ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกันจนถึง1,000 ซับในขณะนี้นะคะ เรามาฉลองด้วยกันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ